สวัสดีครับ เจอกันกันแสงสตูดิโอครับผม
เออ
เบอร์นะฮะ เอาเบส
นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่
เมทันครับจะมาชมสตูของ
อันนี้เอาไว้เล่นเกมนะฮะตอน
ไว้เล่นเกมดูหนัง
ชื่อสตู
กันแสงสตูดิโอ
แหละ พี่โป้นี่มีหลายชื่อนะฮะที่เรียกกันที่พี่ใช้ยาเลยนะพี่ปี๊บเมเยอร์นะฮะ ทำหนังได้เลยนะเนี่ย
เอามันเหมือนไหม
ทำซาวหนังได้เลย
มันเป็นแบบเสียงหลอนๆอะไรเงี้ยพวก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเรายิ้มกริ่มนะครับผมวงยิ้มกริ่มนะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็จะไปไหนครับ
วันนี้จะไปเอาเบสตัวรักครับผมไปตั้งทัชชิ่ง
ตัวไหนตัวไหน
นี่ครับตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้กระเป๋าซื้อใหม่ได้แล้วนะเนี่ย
ตัวนี้เลยครับ
เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปตั้งทัชชิ่งใหม่ครับมันเล่นยากมากเลย
จริง เล่นยากต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนมือเบส เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
ครับผม
จัดไป
ไปกันครับผม
ไปกันฮะ
ครับพี่ลี
ลมกุด
สิให้ ดูทาง
ทางไปไหนฮะ
มาหอเรานะครับ
อ๋อพี่เลยมาตังมา สวัสดีครับ
<laughs>
เจอกันกันแสงสตูดิโอครับผม
เออ
ไม่ได้ไปอัด cover นะฮะ เอาเบสไปซ่อม
ไปซ้ำครับ สิใกล้ฮอดแล้วครับ
ว้า ตกใจหมดลุง ทำไมขับรถอย่างนี้
ตามทางไปเลย นี่หรือเปล่านี่ นี่ ทางขวา
นี่วะ เฮ้ย
นี่แหละ
โมแม่น
พี่เคยมาบนนี้
จำไม่ได้เราพี่เคยมาเอาเตาอยู่
ฮอ
ทักทายพี่โป้ สวัสดีครับพี่โป้
ครับ
อันนี้
ถ่ายทำมาหลอกว่ะ
เจ้าของสตูครับ เจ้าของสตูครับ
นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่
มีขายไหมพี่
ฮะ
มีขายไหมก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่ขายเลย
ว้าว
มาไงมาไง เอามาดูหน่อย
เช็คงานเช็คงาน
วางไว้หลังรถเลยเหรอ ทำบาปเนี่ย
ไม่มีกระเป๋าเลย ต้องวัดระยะอยู่นะ
เอาโผล่ฝั่งนี้
ราคาซ่อมก็ประมาณ 20,000 นะ รอช่างวินิจฉัย
บอกว่า
เห็นฟุกเอามาเมื่อวานอยู่ไหมครับ
ใช่เอามาเมื่อวานก่อนยังไม่ได้ดูเลยมัวแต่ไปเล่นดนตรีไม่ได้ดูเวลาดู
มีเล่นหัวค่ำอยู่ป่ะพี่ช่วงนี้
มันปิดหมดแล้ว
บ่
โดนหมดอะ แม่งโคตรยับอะไอ้ สาซื้อเอฟเฟกต์จบเลย
กีตาร์ใหม่ด้วย
ยับเลยอะแบบว่า
โอ้ยแบตหมด
มึงทำบาปกันเกินคือแบบ
เนาะ
คือไอ้คนที่เขาบอกว่าเออให้มันติดไปให้มันอยู่ด้วยกันเงี้ย คนแม่งก็ฉีดยากันหมดแล้วก็ให้เออให้ทำงานไปเลยงั้นน่ะมึงจะให้หลบทำไมอ่ะ
เนาะ
ที่ร้านอื่นเปิดได้วะร้านอาหารนู่นนี่นั่น ไอเราทำก็ร้านอาหารอ่ะแค่เรามีหน้าที่ทำเช่น
ใช่
เราอาจจะโคนแค่นั้นเองแม่ง
จริง
ปิดหมดเลย ปิดหมดเลยอ่ะไม่แบบไม่ให้ลดเหลือทำอะไรเลย ไอเราก็ยังไม่เท่าไหร่คนที่เขาแบบ ทำอาชีพนี้โดยตรงแบบ แท้ๆเงี้ยน่าเห็นใจเขามาก
แมน
เป็นอะไร
โอ้มีลูกบิดด้วย
นี่ลงล็อกนะ
ตกลงมันชาร์จได้ไหมเนี่ย
นี่ได้ ไอ้พวกนี้มันมีปัญหาไหมเนี่ย
ไม่มีครับพี่ ไม่มีเอ้ยมันมี ไอ้บอลลูมนี่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นะ
อ๋อมันคอแคกเฉย
ครับ เวลาลดเสียงเบาเสียง
มันจีไหมมันจีไหม
ๆถ้าจีก็ลงกาไฟ
ลงให้ด้วยก็ได้ครับ
กาไฟช่วงนี้ก็ขาดตลาดต้องรอ กาไฟอะดีได้ผลสุดละ แต่ก่อนเคยติดฟอยล์มันก็ไม่เท่าไหร่
เมื่อก่อนพวกผมก็ติดฟอยล์
ติดไฟ
ฟอยล์แบบ
<laughs> แต่ตอนนี้ใช้ไม้ไผ่อย่างเดียวเลย
ใช่ไหม ง่ายกว่านะสายแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
พี่โป้จะพาชมพี่โป้พาชม
มาดูครับ
ดูสตูก่อนปะล่ะ
พี่โป้
ไปดูไปดูไปดู
เมทัลครับจะมาชมสตูของ เราเองนะครับ
สตูพี่โป้สตูพี่โป้
สตูพี่โป้นะฮะ
จำเลย
อันนี้เป็นห้อง ถ่ายรูป ห้องพัก
ณบ้านกันแสงท่าสว่าง
อันนี้ห้องถ่ายรูป
เวลาถ่ายรูปสินค้าหรืออะไรแล้ว
แจมเลยนะฮะ
เป็นที่เก็บของเก็บอะไรก็
นอกจากจะเป็นช่างนะครับเป็นสตูด้วยนะครับ ทำสตูแล้วอัดเพลงนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสตูดิโอ
แจมเลย
ยิ้มกริ่มสตูดิโอ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับโปรเจกต์ใหญ่แล้วแหละ ก็เป็นพวก
อ่า
backing track ทำแบบง่ายๆ ถ้าจะทำใหญ่ก็อาจจะแบบว่า เหมือนกับว่าแบบ ดีลกับ พวกที่อื่นมากกว่าแล้วก็มาอัดซอสอัดอะไรทำ
อืม
demo แล้วก็ส่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับผม
ประมาณนี้ไม่ได้ทำแบบเยอะมากนะ
ดูบรรยากาศนะฮะ อันนี้เอาไว้เล่นเกมนะฮะอัน
เล่นเกมดูหนังเสร็จแล้วก็ทางนี้ก็ฟัง
<laughs>
คือบางทีงานมันเครียดเราก็ เหมือนกับนั่งทำงานเสร็จปุ๊บเราอยากเล่นก็หันมานี่เลย
แจ่มเลยฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็น part ที่เราเก็บกีตาร์ไว้
ดูที่หนึ่งนะฮะอันนี้ของสะสมมองไม่เห็นเลยนะฮะมืด
ของสะสมมีของสะสมที่เป็น พวกเทปพวกซีดีที่เราไว้
นิยมคลาสสิกใช่ไหม
ยังนิยมคลาสสิก
แจ่มเลย อย่าลืมแล้วกันนะครับผมสามารถมาใช้บริการได้นะครับผม ชื่อสตู
กันแสงสตูดิโอ
แจ่ม
กันแสงนี่ไม่ใช่ร้องไห้นะ กันแสงแดดแบบว่ามันเป็นกันแดดกันแสงเลย
อ๋อ
ใช่ ตั้งตามชื่อหมู่บ้าน
จัดไปครับ
story มันเยอะ
มาใช้บริการได้นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ไปดู shop พี่โป้กันนะครับ พี่โป้นี่มีหลายชื่อนะฮะที่เรียกกันที่ใช้ยาเลยนะพี่ปี๊บเมเยอร์นะฮะ
ถ้าเป็นพี่บอมนอนเล่นท่อน
นอนเล่นจน นี่ อันนี้ shop พี่โป้นะครับผมไว้ทำงาน ตอนนี้คิวเยอะไหมครับพี่โป้
เยอะเลยดู
ว้าว
แต่กีตาร์ผมมันใช้เวลาหน่อยมันเลยแบบต้องค่อยๆทำกีตาร์โปร่ง
คอหักคอพังซ่อมได้นะครับผม
ใช่พี่หอยเบิร์ดคอหักก็เพิ่งต่อคอ
อ๋ออันนี้เบิร์ดอารมณ์บวกครับผม
ใช่เนี่ย
นี่นะฮะ
เพิ่งต่อคอเสร็จ แต่มันมาหักเนี่ยมันมาหักช่วงประมาณ ตรงนี้แล้วมันก็มาบวกกับว่ามันมาโดนร่องเฟดพอดีเห็นไหมมันเลยต้
อืม
องมานั่ง ไอเนี่ยต้องระวังเลยว่าถ้าเราทำเฟดไม่ได้เหมือนเดิมก็ยุ่งเลยทีนี้
งานละเอียดเลย
ใช่ต้องนะแต่เขาเดี๋ยว ตอนนี้เรื่องของวงจรต้องคุยกับช่างอิเล็กเขาอีกที
เดี๋ยว ผมมีอะไรแปลกๆนี่
อะไร
<laughs> ตัวนี้เลย
ไอ้นี่
นี่
มันเป็นตัวต้นแบบ
เอาไว้ทำอะไรพี่ตัวนี้
ตอนนั้นเราจะทำ sound อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วมันก็ อยากให้ได้ sound เชลโล่
ทำหนังได้เลยนะเนี่ย
มันเหมือนไหม
ทำซาวหนังได้เลย
มันเป็นแบบเสียงหลอนๆอะไรเงี้ยพวก sound แบบเอฟเฟกต์
ครับ ขายไหมลิขสิทธิ์ตัวนี้ขายไหม
ยังไม่ขายนะยังพัฒนาอยู่
ครับผม จำไปเลยฮะ
เป็นงานแบบ
นะฮะ มีงานบันทึกเสียงนะครับผมงาน sound งานอะไรติดต่อได้นะครับผม <laughs> รับหมด
คือแบบมันไม่มีที่ แขวนเลย
รับสปาผมด้วยนะ
ฮะ
รับสปาผมด้วย
มีสปาผมด้วย
สปาผม
ฝั่งนี้
แล้วเราก็ฝากเบส ของพี่ปอนนะครับผมไว้กับพี่โป้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววันมารับผมมาถ่ายดูอีก <laughs> แล้วก็ดูงาน สุดจริงแค่ไหน
ว่าจะโอเคไหม
ครับผม
หลักๆเลยเรา เป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้วคนที่เรียนดนตรีส่วนมากเขาก็จะมีความคิดที่แบบว่าอยากทำผลงานของตัวเองถ้าเราจะทำสักหนึ่งผลงานอาจจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากเราก็ไปอยู่ห้องอัดไปเลยจ่ายไปแต่บางคนเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะหลายๆคนเขาอยากมีผลงานต่อเนื่อง
อืม
พอมีผลงานต่อเนื่องมันเลยอยากมีการอัพผลงานตลอดเลยต้องซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามา
อืม
รวมนั่นรวมนี่จนได้กลายเป็นหนึ่งชุดหรือเป็น setup หนึ่งที่ จะทำผลงานได้
ครับ
ทีนี้ก็เลยมีการเก็บหอมรอมริบเก็บความรู้เก็บนู่นนี่เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆปุ๊บ ก็ได้มาอย่างเช่นพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเป็นประมาณนี้หรอกแบบรับทำแต่ว่าเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบ
ชอบนะมันเริ่มต้นด้วยความชอบ
พ อคนเห็นว่าเราชอบในสิ่งที่เราเป็น
อ่า
แล้วมีคนชอบแบบเราเขาก็จะมา
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเรามันดีที่สุดก็จะมีแบบหลายๆแบบ ทุกคนก็จะไปในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืม
อยากไปแบบจุดคนนี้เป็นสตูดิโอแบบแนวนี้เขาอยากจะไปแนวฮิปฮอปเป็น trapping เป็นอะไรแรปอะไรอย่างนี้เขาก็จะไปในสายของเขาอะไรอย่างนี้มันก็จะมีหลากสายมาก
ครับ
ส่วนเราก็อยู่ในแบบที่มันเป็นแบบเราชอบเพลงร็อกเพลงอะไรเราก็จะเน้นในฝั่งกีตาร์ซะส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เน้นแบบอัดร้องอัดอะไรเป็นหลักแต่เราแบบเน้นกีตาร์เราเน้น
อืม แจ่ม
plug-in ดีๆเราเน้นเอฟเฟกต์ดีๆ
อืม
เราอัดทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์กีตาร์เราก็จะเน้นไปทางฝั่งนี้มากกว่าส่วน
อืม
ใครอยากอัด cover ร้องเราก็ทำได้แต่ถ้า คนที่เขาทำได้ดีกว่าเราเราก็จะแนะนำให้ไปหาคนแบบนั้น
อืม
สตูนี้เขาทำแนวนี้เฮ้ยเราชอบแนวนี้เราไปหาแนวนี้เลยแต่ถ้าแบบเราชอบแบบเราเราก็ให้เขามา
ครับ
เราก็จะพร้อมเราจะไม่บอกว่าเราดีกว่าแต่ว่าคนทุกคนมันมีความเป็นความดีแต่ละอย่างไม่เหมือนกันก็เลย
เอกลักษณ์เนาะ
ใช่เอกลักษณ์แต่ละ
เอกลักษณ์ของแต่ละคน
คนบางคนเขาดีไซน์เขาเป็น produce แบบเด็กเนี้ยเขาก็จะ produce ใช่
ใช่
ก็เลยแบบว่าใครที่อยากจะเริ่มในการทำสตูดิโอก็เริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนเราชอบอะไรชอบร้องเพลงก็ไม่จำเป็นจะต้องอะไรมากหนึ่งซื้อ sound card สองมีคอมไมค์เราก็ลองหัดเล่นไปหัดร้องไปประสบการณ์มากขึ้นเราอาจจะไปซื้อคอร์สเรียนต่อไปเรียนจริงจังอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทำงานให้เป็นอาชีพได้อะไร
อืม เนี่ย รับงานได้
ใช่ใช่แต่ ก็หลักๆนะครับก็อยากให้ทำตามกำลังตัวเองอย่าไปมองว่าคนอื่นมีเยอะมีน้อย
อืม
ใครมีเท่าไหร่ทำที่ตัวเองไหวหลักๆเลยคือเราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรด้วย
อืม
เราชอบแบบไหนเราสนใจแบบไหนเราไปแบบนั้นอย่าไปมองว่าคนนั้นคนนี้ทุนเยอะมีตังค์เยอะมีของดีกว่าอย่าไปคิดแบบนั้นคิดแค่ว่าเราชอบแล้วเราอย่าหยุดทำเอางี้ดีกว่าครับ
อืม ครับผม
พี่ก็เริ่มจาก sound card เล็กๆนิดเดียว แต่ด้วยความที่เราทำไปเรื่อยๆมันก็มีงานมาบ้างมีอะไรบ้างเก็บหอมรอมริบมันก็ขยับขยายได้
โอเคครับผมวันนี้ก็นะขอบคุณพี่โป้มากนะครับผมฝากไว้นะครับผมใคร
ครับ
ชอบแนวนี้นะเริ่มทำกันได้เลยนะผมอย่าหยุดนิ่ง
ใช่ใครอยากโซโล่กีตาร์
แค่ลงมือทำนะฮะ
ลงมือทำ คุณอาจไม่มี sound card ไม่เป็นไรไม่มีกล้องไม่เป็นไร
ครับ
กล้องถ่ายกล้องมือถือโง่ๆแล้วคุณก็เล่นเพลงตามอัดสดโทรศัพท์ไปก่อน พอคุณมีคนติดตามมีคนดังมีสปอนเซอร์เดี๋ยวคุณก็มีเดี๋ยวคุณก็โตเดี๋ยวคุณก็มีเองไม่ต้องห่วงผมก็เริ่มมาจากตรงนั้นแหละครับเป็นกำลังใจให้
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็นะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
ใครอยากใช้บริการนะครับผมกันแสงสตูดิโอนะครับแวะมาได้แล้วกันนะวันนี้ผมก็แวะมา
ครับ
ใช้บริการนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวงยิ้มกริ่มนะครับผมฝากติดตามผลงานได้เร็วๆนี้เนี่ยจะมีผลงานเพลงใหม่นะครับ
ครับ ฝาก ติดตามผลงาน อืม
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกันแสงสตูดิโอนะครับผมก็
ครับผม
มีงานติดต่อเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะมาที่นี่ได้แล้วกันอยู่ที่ไหนครับพี่โป้
อยู่สายเส้นท่าสว่างครับ มาทางฝั่งทางรถไฟตรงเอ็กโปอ่ะข้ามทางรถไฟมาปุ๊บแยกเลี้ยวซ้ายเข้ามาตามเส้นท่าสว่าง นะครับ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลง GPS ไว้ให้
โอเค ง่ายกว่า
<laughs> ง่ายกว่าใช่ถึงที่โทรหาเดินออกมารับครับผมถึงแน่นอน
อาจจะเลยๆนิดนึงเป็นสไตล์สเต็ปยังไม่มีเงินทำป้ายเดี๋ยวมีเงินทำป้ายจะทำแม่งใหญ่ๆหน้าหมู่บ้านเลยเอาแบบให้เข้ามาถูกๆเลย
ครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันรับของนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ